ดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวพัฒนานะคะทุกคน วันที่ 26 มีนาคม 2568 นะคะทุกคนวันพุธ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบนะคะทุกคนค่ะ ทุกคนเรามาดูวันที่24กันก่อนว่าทุกคนจะตามต่อแอดมินหรือไม่นะคะทุกคนช่วงนี้ลาวพัฒนาจะหลุดติดต่อกันมา2วันแล้วนะคะทุกคนค่ะ ช่วงไหนไม่เข้าใจอยากให้ทุกคนหยุดนะคะทุกคนต้องหยุดจริงๆนะคะทุกคนค่ะด้วยความห่วงใยเนาะพี่น้อง จะให้เด่น2และ7นะคะทุกคนขนาดมาตรงกับเลขเด่นประจำวันยังไม่เข้าสักตัวนะคะทุกคนมา4 5 9 8 4นะคะพี่น้องค่ะ มา8448ของวันที่19ค่ะพี่น้อง เอาเข้าไปนะคะทุกคนมา5ของวันที่21พี่น้องขาย้อนหลังไป นะคะทุกคนกะ แล้วแต่มือพี่น้องบางมือก็เข้าดีดีนะคะทุกคนบางมือก็หลุดแบบบ่มีเยอะแยะพี่น้องมา4 5 9 8 4พนะพี่น้องขาบ่ไกลจากโต เอา สำหรับวันที่นะคะทุกคนขาวันที่26เนาะค่ะวันพุธนะคะใจสิคำนวณไว้จะก็ลืมวันที่พี่น้องจะสิคำนวณไว้ตั้งเช้าวันที่25พี่นะคะทุกคนเพราะว่าเจก็ทำงานเนาะค่ะทุกคนมันไม่มีเวลานะคะทุกคนค่ะทำหลายคลิปด้วยต่อวันด้วยเนาะค่ะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้นะคะทุกคนจะได้อยู่ที่0และ1นะคะทุกคนค่ะ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะทุกวันทุกท่านว่าท่านจะชอบหรือไม่0ค่ะ0440 0880 0550 0990 1001 1881 1441 1991พี่น้องค่ะเอาแล้วแต่ความมักความชอบกับพี่น้องจับคู่หนึ่งจะได้คู่หนึ่งคือจังหวะนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแอดมินจำเป็นนะคะทุกคน คู่ตัวเด่นวันนี้1001นะคะทุกคนค่ะคู่ที่ชอบนะคะทุกคนใจมัก1441ค่ะพี่น้อง มักก็ตามค่ะพี่น้องค่ะบ่มักให้ผ่านค่ะทุกคน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่4กับ9นะคะทุกคนวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวัน เลข4กับเลข9นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดก็คือใช้ได้ทุกวันพุธนั่นแหละค่ะทุกคนเลข4กับเลข9นะคะทุกท่านก็ลองจดไว้แล้วก็พิจารณาเบิ่งก็ได้พี่น้อง ทีนี้นะคะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน เด่นวันนี้อยู่ที่ 0 และ 1 เด่นประจำวันอยู่ที่ 4 และ 9 เป็น 0440 0990 นะคะทุกคน 1 ค่ะ 1441 1991 จับให้ทั้ง 2 คู่ วันไหนตัวเลขน้อยตัว ใจก็จะจับให้อยู่นะคะทุกคนแต่ว่าวันไหนตัวเลขมากก็จะไม่ได้จับคู่ให้หมดนะคะ ทุกคนจับคู่หนึ่งก็เสียดายคู่หนึ่งพี่น้อง ส่วน 0880 0550 1881 ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ พี่น้องมักพี่น้องชอบก็ค่อยตาม พี่น้องบ่มักบ่ชอบให้พี่น้องเลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อ ค่ะทุกคนสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 26 มีนาคม 2568 วันพุธใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ FC ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันสุขสุขคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ